คลิปนี้ครับเราจะมาดูเก้าอี้หลากหลายรุ่นจาก Cooler Master ที่ต้องบอกว่า โอ้โห ฉีกกฎแค่เกมเมอร์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ครับเราอยู่กับ Sync X ตัวแรกนะ คือนี่คือเก้าอี้ คือมันจะเป็น gaming ก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณดูหนังฟังเพลงนอกจากได้อรรถรสในการดูแล้วใช่ไหม มันจะสั่นตามเสียงครับ มันคือมีการสั่นสะเทือน แล้วก็สามารถปรับความแรงในการสั่นได้เออเนี่ยโอ้โห ในภาพอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้าคุณอยู่ตรงนี้เนี่ย มันสั่นมากนะครับ สั่นตามเสียงเบส แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยในการใช้งานเนี่ยรองรับสัญญาณบลูทูธได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะ อันนี้คือแค่ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวยังมีอีก สอง รุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คนเล่นเกมดูหนังน่าจะชื่นชอบ มันเหมือนเก้าอี้ โฟร์ ดี เลยครับ นี่ ตอนนี้เราเล่นเกมขับรถนะ ถ้าสังเกตดีๆครับ มันจะขยับตามฉาก นี่ฮะ ไปแล้วครับ ล้อฟรีจังล่ะ เราต้องเปลี่ยนเกียร์เหรอ อ๋อ เราขับแมนนวลไม่เป็น ต้องขออภัย นี่ โอ้โห นี่คือ มิติใหม่ของการเล่นเกมหรือว่าดูหนังนะครับ ไม่ใช่แค่การเล่นเกมนะ เวลาเราดูหนังอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นป่ะ เราส่ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา มันก็จะเลื่อนตามครับ เรียกว่าชนแหลกครับ ต้องการให้เห็น <laughs> โอเคฮะ อันนี้คือ Motion วัน จาก Cooler Master ครับ และรุ่นสุดท้ายครับ เป็นเกมเมอร์อาจจะปวดหลังครับ อันนี้ก็มีที่นวดด้วยนะครับ มันคือเก้าอี้เขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้ gaming ด้วย แล้วก็เป็นเก้าอี้นวดไปด้วยนะครับ สามารถปรับ control ได้ตรงนี้ครับ เขาก็จะมีในการปรับเขาเรียกว่า วิธีการนวดแล้วก็ความสูงต่ำนะครับ ให้เข้ากับระยะหลังที่เราต้องการนวดนั่นเองนะฮะ และ ไม่ต้องต่อสายไฟอะไรนะครับ ใช้ผ่าน power bank ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับ อ่า ก็ใครเล่นเกมไม่เมื่อยฮะ สามารถนวดไปด้วยได้เลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆแล้วกันว่ามันนวดจริงไหม สังเกตครับ เห็นป่ะเนี่ยเป็นตุ่มนะครับ เหมือนลูกหนูวิ่งอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ฮะ ก็คือในส่วนของเก้าอี้ สาม รุ่นที่เราพามาดูที่ Cooler Master นะ ก็คุณจะเป็นสายเกมเมอร์ก็ได้นะครับ <laughs> สายสุขภาพก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ โฟร์ ดี แบบ Motion วัน ที่เราให้ดูไปนะฮะ ใครที่สนใจก็รอเลยฮะกับ Cooler Master ครับ